สวัสดีฮะวันนี้ผม แอ ล ที Gamer นะที่อยู่ แอลที
สวัสดีครับ วันนี้ไอ้เปียกมันทรยศ แก๊ง จี พี นะ
แนะนำตัวฮะแต่ละคนที่แถลงการในครั้งนี้ฮะ
พี่ ชื่อแก๊งแก๊งนี้เลย
เฮ้ยไอ้บอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเผยชื่อแก๊งไอ้ คุณนิกแนะนำเลยแนะนำตัวเลย
Are you can see me?
<laughs>
บอกดูที่ชั้นอะไรเนี่ย
นะฮะทางผมนะฮะและน้องไวเปอร์ ที พี นะฮะจะทำการ ลาออก แอล ที เหมือนกับคุณนิกฮะลาออก ไม่สนฮะว่าผมจะเป็นระดับสูงแค่ไหนฮะ ทำการ ลาออก ไปตั้งแก๊งใหม่ฮะ ใครที่จะเข้าสามารถ training ได้ในวันในวันที่หนึ่งแล้วกันนะบอยเนาะ
อ่า
เอาวันที่หนึ่งนะฮะรับ training นะฮะแก๊ง ไมด็อกเองฮะ ชื่อแก๊งไม่ได้กำหนดฮะคนหัวเริ่มมีไม่กี่คน คนเป็น เอ เหมือนเดิมฮะก็เหมือนแก๊ง ที พี อยู่ที่ใจฮะใครจะมาก็มาได้ฮะ ผมไม่ใช่ แอล ที อีกต่อไปไม่ต้องเรียกว่าพี่ แอล ที นะ นะฮะ ลาผมขอลาออก จบนะฮะ